น้องกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มพ่อบ้านบ้านบ่อแก้วนะครับ โดยการนำของ ผู้ช่วยนงศรีแสนนามนะครับ แล้วก็ท่าน สุริยาทักษิณธานีนะครับแล้วก็ท่านหมวดอุดมร้อยโทอุดมวุฒิเสนนะครับ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านทุกท่านของบ้านบ่อแก้วนะครับเออจะได้มอบลีลาการแสดงนะครับ
มาสุริยาทักษิณธานีสวัสดีครับ
เออสื่อลากหางสื่อออกเล่า เออสนันกาพี่
อยู่ดีไม่แห้งครับผม
อยู่ดีไม่แหงหัวหน้าเป็นยูทูบเบอร์น
น้อง เออหลายหมู่บ้านเออจะ
โอ
ะ
พามือเด้
้ครับแม่นวะ
ช่องแม่เพียรวานอนชาแนลเด้
อเพิ่ง เสือลากหาง
โอ้ครับครับครับ
เออจักวัน
อไปเบิ่ง
ครับครับ
จักข้าวเพื่อเป็นกำลังใจ
เด้อไปเบิ่งเด้อ
โอเคครับ
ให้
หัวหน้าสีถ่ายเอาซุมเจ้า
กับพี่น้องบ้านบ่อแก้วแต่เฮานะครับ
อันนี้เสือหลังหางนะครับ
เออเสือลากหางนะ
อ่าซื้อ อ่ากลุ่มนี้เนี่ยกำลังเฮากำลังหัน
ครับผมเสือหลังหาง
เออ
เนาะเออกำลัง
ช่องแม่เพียรวานอนชาแนลเด้
เออ อ่าเริ่มมาได้เสือให้จักอ้อเล่านะครับ
อหัวหน้าสิเอาถ่ายเอาซุมเจ้า แล้วก็ถ่ายเบิ่งในนี้ล่ะส่งยูทูบเบอร์นะคะ
อันแนวมันเสือเสือลายเขากระตื้อกินนะตีมันมองมาแก้วมาตื้อลายเพิ่นว่าเออ
เสือลากหาง ใส่เสือแม่เด้สะ เออเสือแม่อยู่ฝั่งนั้น
ซุ้มนี้ก็ได้เออขอได้รับ
เออคุณตาเอาจริงตัวนี้เอาจริงตัวนี้
อ่าเอา อ่า
โอ้โหยาวมากแถวยาวมากเลย
แก้ว
ช่องช่องแม่เพียรวานอนชาแนลเด้อ
ครับผม
แม่เพียรวานอนชาแนลจอบเบิ่งเด้อสิถ่ายเอาให้โน่นี่ล่ะ
ศิลปะของ ประเพณีไทยประเพณีภาคอีสานเพื่อเฮาเนาะสำหรับบ้านบ่อแก้วนะครับเอ่อมีศิลปะเอ่ออนุรักษ์ไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะผู้เฒ่าผู้แก่เอ่อ เอ่อได้เอ่อฝากฝังไว้วันนี้ลูกหลานก็ได้สืบทอด
ออกไปทางใดก่อน ออกไปทางนี้ก่อนบ่โอเค
เอ่อเจตนา
อ่าอ่า เดี๋ยวสิไปทางนี้
เอ่อมาเป็นเท้ากลุ่มนี้นะเออผิดพลาดจังใดกะขอให้เฮาได้เอ่อได้ส้มได้ตีเนาะ
สวัสดีค่ะนี่
เออสนั้นกะแล้วก็เมื่อเด้อพี่น้องเออแม่บ้านพ่อบ้านครับเออ
จะมาทางนี้เลยจะเวียนมาทางเรานี่แหละก่อน สิเมื่อละบอกเอ้ยจ้าจ้านี่เด้
เออโอ้ยตั้งลำนี้แต่พูดงามๆเนาะเออเอาพี่น้องบ้านม่วง
<laughs> บายบาย ค่ะค่ะขอบคุณสูงไว้สวยงาม
เออสุรศรีบ้านว่างบ้านหลวงไฟบ่อแก้วดอกพกขางาม โอ้ยมาตุ้มโฮมน้ำกันโน่นนี่ละเบ้อเพิ่นว่าเออความสามัคคีอยู่ใสความสำเร็จก็อยู่หันเนาะเออสร้างพระใหญ่พระเมตตาพระศาสนาเจ้ามาสวยกันนะครับเออสวยทั้งความสามัคคีสวยทั้งทรัพย์สินนะครับ
มาเราเอาเสือลากหาง
สุขเสมอมันเสมอมันคือเก้าผู้เฒ่าเหวาเนาะเออเพิ่นว่าเออบุญ
เตรียมตัวเสือลากหาง เสือลากหางของชาวภูไทย ทดสอบวงดนตรี
เป็นการแสดงเสือลากหางนะ เราดูว่า จะเป็นการแสดงยังไง เดี๋ยวก็จะมีการแสดง สักพักหนึ่งนะ ก็ตอนนี้ก็เตรียมการอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไรอ่ะ
ค่ะ ให้ถ่ายคลิป
มีเครื่องเดียวอ่ะ เครื่องเดียว
ค่ะ
อ๋อเครื่องเดียวก็ยังว่า
ไม่เป็นไรหรอกถ่ายคลิป
ถ้าอีกเครื่องก็ไลฟ์อีกเครื่องหนึ่ง
อ่า
คนดูไม่เยอะหรอกคนไลฟ์ที่หลังเอา
ช่องใหญ่เข้าไปก่อนแล้ว
ก็ ส่วนมากจะถ่ายคลิปแหละ เพราะว่าเนื่องจากว่าเน็ต
สองสาม
เน็ตของเราไม่พอครับ
ห้า เออฮัลโหล
ก็เราเป็นห่วงในเรื่องของเน็ตด้วย
เออ กลุ่มแม่บ้านนะครับเออกลุ่มแม่บ้านบ่อแก้วนะซุ้มต่างๆนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องให้เขาได้ดู
แต่ขอให้ไอ้ แจ้งแจ้งภาพมาว่า
น้องผู้ชายที่นางรำน่ะเคยทำงานอยู่อนามัย
เขามีเด้ออ่าท่านอำเภอ
บ่อแก้วนี่ เป็นลูกน้องเขา
ครับเออช่วงนี้ก็สื่อกำลังออกเล่านะครับขาที่หนึ่ง ขาสื่อออกเล่านะครับขาที่หนึ่งเราโอ้เด็กดูขาสื่อออกเล่าของแม่บ้านบ้านบัวแก้วของแม่บ้านบ้านบัวแก้วเออกำลังออกจากเล่าแล้วนี่ น้ำหนาวว่าเธอเจ้าออกเล่าได้เถอะโอ้ยเฮาเนี่ยโอ้ยบรรยากาศโตนุ่มหนาวเธอ
มาเลยมาเลยมาทางนี้เลย
เออ เจอว่าบัวแก้วหรือธรรมดาเนาะเออเอาเออทั้งนี้ซอยเออ อ่าน้องเก๋เออเอา เออ
มาเลยมาเลยสุริยามาเลยตามหัวหน้ามา มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ครับเออจังหวะต่อไปคืออ่าคือแก้วคูคุณหวานะครับโอ้เกี้ยวเกี้ยวคูนี่เออคือเกี้ยวคูคุณหวาเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเออ คือเกี้ยวคูคุณหวาเกี้ยวคูเกี้ยวสาวนะครับเออโอ้ยคนที่ข้างล่างเออครับ เออ โอ้ย คุณหวาครับขายไหม เออน้องไทยสุดนะครับเออเธอที่นี่ เออแต่ว่าแหวนเขาได้หรอเออเห็นครู เห็นครูงามหลายโอ้บ่ได้เหรอ เออ ครับเออ ขาที่สาม อ่าเป็นครู ครูกำลังหาครูเนาะเออเอา นี่แหละคือหาครูหาเที่ยวครูเนาะเออฐานที่สามนะครับ
ลุยครับ
ครับเพื่อนแม่บ้านทุกแม่บ้านนะครับเออมาขอเชิญกันนะครับเออ ครูพาที่ที่เป็นเอ่อครูเกี้ยวหางครูนะครับครูครูเหรอเออไว้ครูไว้เหรอครูเออ ครูว่าทุกที่นะครับเออ แม่บ้านแม่บ้านฟ้อนแล้วกันอะไรเด้อเออแสดงความดีใจเออหน้าอำเภอกะเออยังมามั่งนะครับของเมืองเจ้าเออแสดงความดีใจที่ที่ว่าพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับ เออสู่จังหวัดที่ที่ห้านะครับเออ เพิ่นดีใจหลายนะเผื่อโอ้เพิ่นดีใจหลายเออความดีใจคือความเออดีใจหลายได้ไหมคือเป็นงามนะเผื่อ เอออีกต่ออีกนะครับ
แก้วแก้ว เออ เออ ได้การได้การ
คือแบบโอ้ยชูกำลัง
คุณอีโพค้างเลยอีโพค้างเลย
สาวหนุ่มสาวจีบกันนะคะ
ค่ะเสือลากหางเสือลงข่วงสมัยเดิม
เชิญในบ้านทุกในบ้านเลยเออมาเออ
ใครเป็นเสือเนาะใครเป็นเสือเนี่ย
เนาะอย่าหนาว
ผู้ชายเป็นเสือ
อ๋อผู้ชายเป็นเสือ
ค่ะ
จ้า
<laughs> ผู้ชายเป็นเสือ
ผู้หญิงอย่าลืมตะครุบเลยเด้อ
ผู้หญิงเข็นฝ้ายผู้ชายเป็นเสือ
อันนี้เป็นบ่ายสีองค์ปู่ปาริจิตนะคะนี่
ใช่
เอาคุณแม่บ้านเอาเด้อเชิญตามเรา
นี่ค่ะตรงนี้นะคะ ที่บุญส่งสวัสดีค่ะพี่นันๆสวัสดีจ้า
กราบไหว้พระป่า
เดี๋ยวเราจะมาดูแม่หญิงตะครุบเสือนะฮะ จับเลยนะจับเลย
คุณ เค อี โอ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โห โอ้พี่ดูดิ โอ้เสือซุ่ม เสือซุ่ม
เสือซุ่มเสือซุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยจะตะคุบแล้วจะตะคุบแล้ว โอ้ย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 โอ้อันนี้ลีลาเด็ด อันนี้ลีลาเด็ด
หาพอฟื้นหาฟ้อนหาฟ้อนเอา
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเนาะ เป็นการจีบสมัยแต่ก่อนนะคะ
อ่า
เป็นการจีบสมัยแต่ก่อน
ไปจีบผู้สาวเข็นฝ้าย
เออ เอ๊ะ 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 เป็นแบบพื้นบ้านสนุกดีใช่ค่ะ สมัยแต่ก่อน เฮ้ย
เตรียมเตรียม
เตรียมแล้ว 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 เอาแล้ว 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 งานนี้เอาแล้ว
เสือสุริยากำลังออกหากินแล้วเสือสุริยา
เสือ เสือมาแล้ว เสือมาแล้ว
อ่าเสือสุริยาไปเสือสุริยาไป
โอ้เสือมาแล้ว เร็วตะคุบ ตะคุบ ตะคุบ เฮ้ย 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 โอ้ เสือชนเสือ เสือชนเสือ โอ้ เสือชนเสือแล้วงานนี้
พี่น้องทั้งหลาย เรายังเพิ่งรูปตัวเอง เออออกทีวีนะครับออกมาเลยทุกคนเลยนะครับเออออกมาฟ้อนมาลำมาเกี้ยวเออนักข่าว เออ นักข่าวมาไทยนำมือนี้เออ เอาคือแท้กำลังออกไล่เนาะเออเอาเออคุณน่ะ เออ
อ่าเสือมีแป้งเสือมีแป้ง
ตัวอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
เสือมีแป้งนะ
คู่มาเออ เออเธออาบน้ำทาแป้งแต่งตัว อารมณ์ดีผมมาดีละโอ้ยดีผมมันงามเลยวะเออไปหาลองเบิ่งเอาเออเสือมาติดคู่มาวะคุณอ่ะโอ้ แต่งตัวงาม
<laughs> เสือสุริยาเสือสุริยามาแล้วมาแล้ว จะไปเอาเมียใครดีวะจะไปลักเอาเมียใครดีวะ
ตอนนี้เริ่มหาผู้สาวแล้วเริ่มหาผู้สาวแล้ว
เออผู้สาวก็มีคู่หมดจะไปหาแย่งผู้สาวเขาแล้วดิ
โอ้ยจะหาผู้สาวไหนเนาะนี่เนี่ย
ไปหาคนสวยๆ
เอาแล้วจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว จ้องแล้ว เอ๊ะ
ทาแป้งทาแป้ง โอ้ไปแย่งเขาแล้วแย่งเขาแล้ว
ไปแย่งเขาแล้วไปแย่งเขาแล้วอกหักแล้วอกหักแล้วผู้ชายคนนั้นอกหัก
โดนชกแล้วโดนชกแล้ว
โดนชกไปแล้วหงายหลังเลยนุ่นหงายหลังเลย
<laughs> เอามาคืนเอามาคืนคืนคืน
โอ้ยเอามาคืนเอามาคืน